ผมในฐานะอดีต เลขาธิการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเนี่ย ก็ในส่วนของวันที่ 25 ที่ผ่านมา 25 มีนาที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องของการประชุม นะฮะในเรื่องของการเลือกตั้ง ในวันนั้นด้วย ทุกอย่างเราต้องการเพื่อ ให้แต่ละฝ่ายที่ลงสมัครรับเลือกตั้ง นะฮะในสิ่งที่ผมได้คิดแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้ก็คือการเป็นกลาง นะฮะไม่เข้าฝักฝ่ายใดทั้งสิ้น สิ่งที่ผม ผิดหวังในวันนั้นก็จริงคือว่าการที่ผมได้เสนอนายเจริญ วัฒนศิลป์เนี่ย เป็นประธานการเลือกตั้งเนี่ย ผมก็คิดว่า เขาได้มีประสบการณ์ในการ เป็นประธานในการเลือกตั้งมาทั้งหมด7ครั้งครั้งนี้ครั้งที่8ก็คิดว่าน่าจะ ทำได้ดี นะครับทุกอย่างก็ ผมไม่ได้เคยคิดที่จะไปสนับสนุนฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหรือจะอะไรทั้งสิ้น ขอให้ทาง ท่านประธานเนี่ย มีความเป็นกลางในสิ่งที่เขาควรจะให้ความ ยุติธรรมให้ความโปร่งใสในการเลือกตั้ง สิ่งนี้คือที่ผมได้ผิดหวังในสิ่งในตัวที่ผมได้เสนอ นายเจริญมา เสร็จแล้ว ถึงวันนั้น วันนี้ผมวันที่ 25 เองเนี่ย นะฮะก็เกิดขึ้นในสิ่งที่ว่าโอเคได้เห็นกันแล้วว่าการเลือกตั้งเนี่ยนายเจริญไม่ได้ทำหน้าที่เป็นกลางเลยไม่โปร่งใสไม่อะไรทั้งสิ้นเลย นะฮะ เป็นสิ่งที่ผม บอกยอมรับเลยว่าผม ในเรื่องของการทำงานที่ผ่านมาก็ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มันทำงานที่ไปไว้ใจคนอื่นมากเกินไป ดูแล้วไม่น่าจะเชื่อใจกันได้ เห็นหน้าแล้วก็พูดง่าย ไม่ดูแล้วแต่ละคนในสิ่งที่เราไว้ใจ เราเห็นว่าเราช่วยทำงานมาประมาณ8 ปีด้วยกันที่ผมได้ ในการที่ได้ทำงานในโอลิมปิกมาแต่ผมก็คิดว่าเขาก็คงจะต้องทำงานได้ดี ต่อไป เสร็จแล้วพอถึงเวลา มันก็ทำให้เราผิดหวังแล้วก็เสียใจในสิ่งที่เราได้ คิดว่ามันน่าจะทำอะไรให้ได้ดีกว่านี้นะครับ